สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับผม ผมอ่ะอืมตลกตอกตอกผมแบกเงินมาสามล้านอาลืมเจาะผมมาลึงลึงเชาะหุ่มมาหุ่มมาหุ่มมาเชาะ เกมนี้เพิ่งเปิดใหม่นะทุกคน ถ้าอยากลองเล่นไปโหลดได้ที่ Play Store นะฮะ เราไม่ทิ้งลิงก์ควายอะไรไว้หรอกนะทุกคน ก็จำชื่อเกมไปไว้ก็พอนะใช่ปะ วันนี้เราจะมาเล่นโหมด อ่าแล้วทุกคนแบบมาเลย เอาไปสองคนพอนะ หนึ่งคนหรือสองแล้วสู้ ยายายาคนเดียวกูเจ็บหนักนะ สองคนนะพี่ สี่คนไปลุย นะฮะ เราจะให้เพื่อนเขาแบกด้วยนะฮะ สี่คนนะฮะ เดี๋ยวเขาจะให้เพื่อนเขาแบกด้วย โอ้โห ดูดิภาพสวยจัดๆเลย ดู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 การขยื่นของกางเกงดูดิ เดี๋ยวโคตรโหดโคตรเท่ อืม sniper ที่ผมเอาไปแตกหัว เออ snipe ปืนนี่ลาบเนี่ย ที่ผมเอาไปแตกหัวทุกคน อืม ผมไม่อยากจะโม้นะครับ เพราะผมมันเก่งเกินนะพื้นเจ้าคานะปืนคานะปืนคานะปืนวันเช็ค นี่ โอเคนะฮะ เราได้ตัวนี้ โอ้ นี่ นี่โลบาเลีย โลบาเลียทุกคน แบบตึงเกิน ไอ้เหี้ยบัก เออเออเออ คือกูไม่มีแขนไง เนี่ยกูมองไม่เห็นด้วยเชี่ยแก เอา เกมแม่งบัก เอาเกมแม่งบักไอ้เหี้ยเราทางนี้ก็ ชิบหายแล้วถ้าเกมจริงแล้วมันบักอย่างนี้นะไม่ได้แล้วนะคุณ โอเคเราเป็นผู้นำทีมด้วยเดี๋ยวเรามาลองลงกันเลย เราจะลงซัก ตรงนี้เลยละกันโอเคเริ่มหายบักแล้วนะ ฉันเราลงไปเก็บปืนกันก่อนได้ไหม ลงลงสีใบโหโอ้ อีคนอย่างเยอะเลยไปแล้วโอ้โหลงสีใบก็เอาอะ ลงสีใบก็มีว่ะเอาดิ เอาไปทุกคนไปเอาเลยแม่งในลงสีใบนั่นแหละอีแก่จะเอากับกูเหรอ อันนี้ต้องเดือดกันแล้วนะแบบลงเข้าไปแล้วก็เดือดกันแล้วนะ อันนี้ว่าเราประทักละ นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงยิงยิง ป๊อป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  ดาวครับดาวดื้อดาวดื้อ ชุบเพื่อนก่อนเลยละกัน เอาปืนมาเฮียกระสุนไม่มีผ่านละ กระสุนไม่มีว่ะทุกคนไปหากระสุนก่อน โอเคได้ยามาดึงดึงกล็อก มีกระสุนบออายเอ้ยนี่ไงเจอละ คือเริ่มเข้าหมัดเข้าทางแล้วทุกคนแบบอืมเดี๋ยวคลิปนี้จะเอาที่หนึ่งให้ดู ก่อนอื่นกูขอกระสุนปืนกูก่อน กระสุนปืนที่ไม่ให้กูสักดอกเลยแก เดี๋ยวกูจ้าโหลดเอาลงมาได้ไหม จ้าโหลดเอาเลย ตรงไหนล่ะเพื่อนโหลดเอาไหม กูจะได้สั่งโหลดเอาลงมาเนี่ยโอ้กูสั่งเลยละกัน เงินไม่พอที่ล้านหนึ่ง หมื่นหนึ่งเลยว่ะไปละ เดี๋ยวผมว่าทุกคนแล้วดึงผมหาที่ซ่อนตัวก่อนไอ้เหี้ยโอ้โห ทุกคนผมมาละตะกี้เองเออ เชียร์หลุดเอาลงมาละเอาหลุดเอาเลยแก โอ้ราคาบีเฮียจบละ โอ้โนโนโนลงมาแล้วนั่น มนุษย์เฮียเอาดิ ดูหลังกูไอ้เฮียโอ้โอ้โอ้ โอ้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  โอ้โดนอีกไอ้เหี้ยไปละ ไปละจ้าโหกูจะแตก กูจะแตก นี่ก็กัน แล้วเดี๋ยวกูค่อยไปปั๊มข้างหน้าแล้วกัน กูไม่ได้แล้วกูไม่รอแล้ว ปั๊มตรงนี้ เฮ้ยยิงใช่ไหมพวกแก อืมยิงมั่วทุกคนคิดไหมว่าผมยิงมั่วจริงนะผมยิงมั่วจริงๆ คือผมก็ไม่ได้เก่งหรอกผมก็ยิงมั่วโอ้ โหหลุดเอาเลยฮะ โอ้โหเหลือเก้านัดเหลือไว้ให้พ่อยิงไอ้เหี้ย กูหลุดเอาก่อน ด้านหน้าข้างๆเอาหมดไอ้แก รถแตกก็แตกก็แตก ไม่เอามันวะโหลดเอาอู้อู้นั่นไง กลัวแล้วโอ้โหโดน เอ้า ก็ได้ละกูไปแล้วจ้า โอ้โหโหโห แตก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  ดาวหนึ่ง กูดาวโห ชุบปืนอยู่ใช่ แค่ได้ชุบกูทีกูแตกแล้วนี่โอ้โหมีคนโอ้โหดูดิ แม่งใช้ปืนกลอ่ะแล้วมึงดูกูใช้ปืนพกเด็กหนุ่ม ชุบชีวิตกูหน่อย นะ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 ซื้อโอ้ที่คนอื่นแม่งซื้อที่กูไม่ซื้อไอ้ไก่ นั่นอ่ะเฮ้ยไม่โดนว่ะ ดิเอาดิ ที่ค่าเยอะกว่าใครเลยว่ะชุบดี ชุบดี โดนนั่น ไอ้ควายมึงมีจังหวะให้ชุบไม่ชุบอ่ะแล้วมึงเล่นลูกซองเล่นสไนหามึงไงควายเอ้ย นี่อาจจะมีคำหยาบคายเล็กน้อยนะฮะ เนื่องจากมันโง่กันทั้งทีม ใครไม่ต้องชุบกูละไก่กูลงละลงเลยดิ โหลดเอาไหมต้องโหลดเอาดีกว่าไปลงลงโหลดเอาเลย We just go to scary so โหลดเอาตัวนี้ ตึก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  ไม่มีตัวนะจะได้เอาโหลดเอาอย่างสบายใจ เออมีเคสพอดี ตัวนี้มีร้านค้าไป เคโอ้โหของเต็มตรึมตรึม เออดีว่ะ เอาสัก ข้างหน้าไม่ดีด ยิงกันด้วยอีชายา อย่าลามมาหากูก็พอกูขอร้อง อืม วงบีบ วงก็เอาหลุดเอากูเกิน เอ้ยเอ้ยหลุดเอากูยังเอาได้อยู่ หลุดเอากูมา เช็คไป ได้หลุดเอาแล้วจ้า โอ้โห มันซูมใกล้เกินไปละ โอ้ไม่น่าเอาหลุด เอาซื้อกล้องนี้เลย ที่เป็นทางชีวิตก็คือปืนพกปืนพกนี่แหละโคตรโคตรตึงปืนพกเนี้ยไม่มีสโคปด้วยละกัน ตึงจัดกูบอกแล้วกูแต่งของมาตึง อีสีส้ม ไม่ใช่ โอ้ย โอ้ เว้ย ไปหาเพื่อนกันทุกคนไป คลิปนี้อาจจะยาวอีกเช่นเคยนะ เพราะว่ามันเป็นเกมยิงปืนไงทุกคน ต้องเข้าใจด้วย ถ้ามันไม่ใช่เกมยิงปืนอย่างเงี้ยก็ค่อยน่าเข้าใจสงสัยหน่อย ตรงนี้มีกล่อง ตรงนี้มีกล่อง สวัสดีเพื่อน อย่าเก็บกระสุนกูก็พอ ไอ้แค่อ่ะกูบอกว่าอยากเก็บไงเดี๋ยวกูเล็งหัวแม่งเลย โอ้โห กูก็ไอ้โอ้ยยะ โอ้โหกำลังจะเอาเลย ไปกูตั้งป้อมไหนดี ตั้งป้อมตัวไหนดี ตั้งป้อมตรงไหนดีครับอ้าย ตั้งป้อมตัวไหน เอ้า ยายา กูไปละ สวย สวยเพื่อนสวย บอกแล้วไอ้ควาย ตามกูไม่ทันหรอกไอ้โง่ กูมีแต่ปืนพกกับ sniper เท่านั้นแหละ เออผมอยากทุกคนอยากเห็นที่ผมทำแบบในคลิปสั้นๆนะใช่ไหมที่แบบเข้าหัวทุกเม็ดนั่นน่ะเออเดี๋ยวผมเอาให้ดู แต่ก่อนอื่นผมขอหาที่ซุ่มก่อน แม่งเอ้ยที่ซุ่มก็ยังหาไม่เจอเลย เฮ้ยกูไปขึ้นสลิงตัวนั้นก็จบเลยเดี๋ยวโอ้ ปีทำไมมันยุ่งยากวะ ก็ได้มีตัวไปละไปเอาตัวก่อน ชุด เอ เค กูก็มีทำไมไม่เอาชุด เอ เค ละอ้ายเอาไหมล่ะ ก็โอ้โอ้ข้างหน้าก็เอาข้างหลังก็เอา โดนหมดทุกทิศทาง โอ้อะไรวะ เก็บเลยครับวิดีโอของกากาในโหลดเอาเห็นไหม กูบอกแล้วโอ้โหมึงเล่นเป็นไหมโก้ในโก้โตโน่มึงเล่นเป็นไหม เป็นเป็นครับพี่ชายชุบเลยครับพี่ชายชุบโดย กูคิวกูได้ไปถึงคิวนี่ตึงสุดละ ชุบก่อน ชุบกูก่อน เอา sniper กูไปเล่นอีกแล้วไอ้เหี้ยดูข้างล่างมีสามตัวน่ะมึงไม่ชุบแล้วโหเน็ตหลุดไปคนนึง ตังมีตั้งหมื่นไอ้ควายชุบก็ไม่ชุบโอ้โหเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ตึงอยู่นะเว้ยเนี่ยโอ้โหมันหล่อเลยว่ะ เอาดีเอาดีโล่มันแตกไปแล้วกองแตกไปแล้วเอาเลย คว้างไป คว้างไปก็ไม่ถึงอยู่ดีโง่ จะเกิดละ กูลงที่ไอ้เฮียนี่เลยละกัน ลงตัวไหน ลงตัวนี้ไปละ โอเคลงทอทัน เจ็บตัวเจอกูได้เลยไอ้โง่ ถ้าเป็นตัวไหนน่ะ ไหนวะหลังต้นไม้ เอาวิละวิละ ยิงไม่โดนเลย อุ้ย sniper สอง เชี่ย sniper คน sniper มันส่องกู ชิบหายแล้วมันมี snipe อืมเรียบร้อยเจอกูแน่ ขอหากระสุนก่อน แล้วมึงหากระสุนก่อนเชี่ยสุดปืนนี่ไม่มีเด้อ โอ้โหไม่มีเลยกระสุนนะ ยังไม่ได้โอ๊ยฉันเหลือสองทีม แล้วตอนนี้เหลือกี่คน เหลือสองทีมเหลือหกคนละ ต้องเอาที่หนึ่งให้ได้เว้ย กูหาของอยู่เนี่ย เชื่อสวยมีกล่องอยู่ใกล้ๆไปหนึ่งเก็บเลย โอ้ยเชี่ยแต่ว่าไม่ได้จะได้เงินมา ปั๊มยาก่อนเลยละกัน ในที่สุดกูได้กระสุนมาละ เอาเลย เอาเรียบร้อย แล้วกูอะ ชิบหายละ นอนอยู่ตรงนี้ก่อน คือแบบต้องซ่อนไง คือเราต้องซ่อนตัวก่อนไงรอเพื่อนเกิดก่อนไอ้เหี้ย เชี่ยไม่เห็นว่ะทุกคนแม่งมันไม่เห็น แหมเดินงูอยู่เนี่ย เชี่ยเห็นจุดได้ โอ้อะไรวะจบละไม่ได้ที่หนึ่งทุกคนได้ที่สอง แต่ก็ยังดีนะทุกคน